ค่ะคือหันหลังแบบอย่างเร็วเลยแล้วบอกว่า ก็เลยคิดในใจว่ามองเห็นกูมึงก็ไม่หลีกกูเนาะ <laughs> กูมองไม่เห็นมึงถ้ากูมองเห็นมึงกูก็จะหลีกมึงอยู่อะไรอย่างเงี้ยคือโมโหไงคะโมโหที่แบบ เป็นวิญญาณไม่มีมารยาทนะแล้วถ้าเป็นคนเราจะคิดว่าไม่มีมารยาทจริงๆแล้วมันก็สามารถหลีกกันได้อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเขาน่ะเห็นเราแต่เรามองไม่เห็นเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเหมือนคนเดินชนเราเอาง่ายๆเดินชนแล้วทะลุเราไปอย่างเงี้ยเราก็เลยโมโหอะไรเงี้ย แล้วทีเนี้ย มันจะมีเหตุการณ์แบบนั้นละครั้งหนึ่งที่แบบโมโหผี <laughs> เกิดความรู้สึกโมโหผีอะไรเงี้ยค่ะ นี่แหละจะมาเล่าประมาณนี้เนาะก็ มาเล่าให้ฟังสนุกสนุกนะคะถ้าใครมีเซนส์ก็จะรับรู้ได้แบบนี้เป็นระยะระยะนะ โอเค วันนี้อุ้ยยาวแล้วเนาะคะวันนี้จะเล่าเรื่องนี่แหละที่พอดีคุณคนนี้บอกว่าเขาไปสวดที่ค่ายบางระจัน มีพี่คนหนึ่งบอกว่าคุณนาฏเนี่ยสวดขอให้คุณนาฏสวดช่วย แผ่ไปที่ค่ายบางระจันหน่อยนะคะเพราะว่า เขาบอกว่าเขาดูรายการแล้วมีอะไรติดค้างอยู่วิญญาณติดค้างอยู่ ดิฉันก็แผ่ให้ตลอดนะตอนนี้ก็แผ่ให้ตลอดที่สวดตอนเช้า ดิฉันจะเล่าเรื่องหนึ่งให้ท่านฟังตอนที่ดิฉัน นี่แหละตอนที่ดิฉันสวดให้ปู่โสมเฝ้าทรัพย์ที่อยู่วัดใหญ่ชัยมงคลกับวัดกุดีดาวเนี่ย ก็สวดสวดพร้อมด้วยบริวารของท่านที่อยู่บริเวณนั้นเนาะ สวดไปนานเลยค่ะสวดไปไม่รู้รับไม่รับแหละไม่รู้ถึงไม่ถึงแหละแต่ด้วยจิตที่เรามีเมตตาในการที่จะแผ่ให้เขา เสียใจกับ วิญญาณทั้งหลายที่อยู่รอบๆนั้นเนาะแล้วก็ แผ่ให้ปู่โสมเพราะว่าเขารักษาสมบัติอยู่นั้น มันยังมีสมบัติอยู่นะคะที่เราอ่านมานะแต่ว่ามันมีปู่โสมที่เขายอมสละชีวิตเพื่อดูแลทรัพย์ตรงนั้นอยู่ แล้วทีนี้เราก็แผ่ไปทุกวันมีอยู่คืนหนึ่งฝันว่ามันเป็นความฝันเนาะฟังสนุกสนุก ฝันว่าไปยืนอยู่ณที่ที่หนึ่ง แต่ว่า ตรงที่ตรงนั้นอะเคยเห็นอิฐสีแดงเขาเรียกอิฐอะไรคะอิฐมอญหรือเปล่าคะอิฐสีแดงที่แบบปูตามพื้นน่ะ ปูตามพื้นนะคะอิฐสีแดงที่เป็นแบบเล็กๆนะคะปูตามพื้นไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย เหมือนวัดเหมือนตามที่วัดโบราณต่างๆที่มันเป็นร้างไปแล้วนะคะ ดิฉันก็เลยเห็นผู้หญิงคนหนึ่งแกเหมือนแกเป็นแม่ค้าขายส้มตำอะไรอย่างเงี้ยแหละแล้วก็เลยไปยืนคุยกับเขา อะไรไม่รู้แล้วเนี่ยตาเราเหลือบไปเห็น สถูปที่เป็นปรางและมีแต่อิฐและเราก็เลยบอกว่าคุณคะตรงเนี้ยเป็นวัดเก่าเหรอคะ เขาเลยบอกว่ามันเป็นสถูปร้างค่ะคุณมันโบราณแล้วมันโดนทำลายโดนอะไรแล้วอย่างเงี้ย ในช่วงที่เราคุยกับเขาน่ะเราก็เหมือนเราไปสั่งอาหารเขานี่แหละ หลังตอนที่เราคุยเราก้มหน้าคุยกับแม่ค้าตอนนั้นเรายังไม่เห็นนะเวลาเราเงยหน้าขึ้นมาเราเห็นแบบ ผู้ชายนะคะผู้ชายเนี่ยยืนเต็มข้างๆเราเลยเหมือนเขามาฟังเราคุยกับแม่ค้าน่ะไม่รู้คุยเรื่องอะไรกันเหมือนจะเป็นเรื่องธรรมะอะไรอย่างนี้ด้วยแหละ แต่ว่าเชื่อไหมคะ ดิฉันยังไม่อยากเชื่อเลยคนสมัยโบราณเขาไว้ผมยาวเนาะผู้ชายอะค่ะ ผมเนี่ยผมยาวแบบตกลงมาเหมือนฮิปปี้เลยผมแบบ เนี่ยยาวเท่ากับเราเนี่ยผู้หญิงเนี่ยค่ะแต่เป็นผู้ชายหน้าผอมๆจมูกแบบ แหลมๆอะไรอย่างเงี้ยแหลมๆแบบ และทีเนี้ยตามหน้าตามตาเขานะคะ อันเนี้ยไม่รู้ว่า เป็นวิญญาณของ ทางเราหรือทางคนหรือว่าวิญญาณทางคนที่เข้ามารุกรานตอนนั้นเพราะว่า หน้าตาเขาเนี่ยเขาสักเต็มไปหมดเลยค่ะริมฝีปากหนังตา หน้าเนี่ยสักไปหมดแล้วแถวเนี้ยสักเต็มไปหมดเลยแล้วทีเนี้ยตามหน้าเป็นแบบเหมือนอักขระนะคะ เราเห็นหน้าเขาชัดขนาดนั้นนะเพราะว่าเขายืนอยู่ต่อหน้าเราแล้วเขาก็มันยืนฟังเราแบบ เนี่ยมีผู้ชายผมยาวคนนี้แหละที่เราเห็นชัดแต่ว่าแบบคนอื่นก็ยังปกตินะแต่ว่าคนคนนี้น่าจะเป็นหัวหน้าหรืออะไรยังไงแต่ว่าผมเนี่ยไว้ยาวแล้วก็แสกกลางแล้วก็ หน้าตาสักเต็มไปหมดเลยปากริมฝีปากก็สักแล้วบอกว่าเฮ้ยคนโบราณมันสักขนาดนี้เลยเลยวะ คือในความ คิดของเราณตอนนั้นที่เรามองหน้าเขาเพราะยืนอยู่ต่อหน้ากันไงคะแล้วเขาก็มาฟังเราฟังเหมือน ตั้งใจแต่ว่าหน้าตานะหน้าตาแบบน่ากลัวแต่ว่าจิตเขาเนี่ยเป็นมิตรกับเรา จิตเขาแบบ อยากมาอยู่ณตรงนั้นเหมือนแบบถ้าเราคิดอีกแบบหนึ่งคงอยากมารับบุญรับกุศลหรือว่าได้รับบุญรับกุศลที่เราทำให้เขาที่เราแผ่ให้เขาทุกๆวันเขาก็เลยรู้จิตเขาที่เขาส่งมามันก็เลยเย็นเย็นแบบเหมือนที่เราแบบส่งไปให้เขาอะไรเงี้ยค่ะ เขามายืนฟังเราเต็มแล้วทีเนี้ย ผู้หญิงคนหนึ่งมีผู้หญิงคนหนึ่ง อยู่บนต้นไม้ผมยาวมากเลยนะผมยาวแล้วแบบหน้าตาน่ากลัวมากเลยแต่ว่า เห็นแต่ บ่าขึ้นมาถึงผมเนี่ยค่ะผมยาวแล้วก็แล้วเหมือนเขายืนเหมือนเขาแบบเกาะอยู่บนต้นไม้แล้วเขาโผล่หน้ามาฟังในสิ่งที่เราพูดนะคือ ตอนที่เห็นหน้าเขานะดิฉันก็เลยมองเขามองแล้วแบบทำหน้าทำตาใส่เขาอะนะคือเราไม่รู้นะว่าทำไมเราไปทำหน้าทำตาใส่เขาแบบทำเหมือนตลกตลกใส่เขาอะค่ะแล้วทีเนี้ยเขาก็เลยแบบหน้าตาเขาก็เลยเปลี่ยนไปเป็นแบบเหมือนโกรธเราอะไรเงี้ยเหมือนโกรธเรา หลังจากนั้นพวกวิญญาณเนี่ยพวกวิญญาณที่ยืนอยู่ล้อมเราเนี่ยมีแต่ผู้ชายนะแปลกมีแต่ผู้ชาย แล้วทีเนี้ยเขาฟังฟังฟังแล้วทีเนี้ยเหมือนตอนที่แบบก่อนที่จะตื่นนะคะเรา หลังจากที่เราตื่นขึ้นมาแล้วน่ะเราก็เลยบอกว่า ดิฉันก็เลยมาคิดทบทวนว่าเอ๊ะ วัดที่ไปเห็นก็เป็นสถูปที่เห็นก็เป็นสถูปร้างแล้ววิญญาณแถวนั้น ก็ยังมาแต่งตัวแบบเนี้ยคือเสื้อผ้าเก่าๆอ่ะเสื้อผ้าเก่าๆขาดๆวิ่นๆเสื้อผ้าไม่มีสีนะคะพวกนี้จะเป็นเสื้อผ้าแบบสีเทาๆดำๆอะไรอย่างเงี้ยเก่าๆมอๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วผู้ชายที่เห็นก็ แบบ คิดว่าไม่น่าจะใช่คนไทยอ่ะคิดว่าน่าจะเป็นฝั่งโน้นอ่ะคิดว่าไม่น่าจะใช่คนไทย แล้วทีเนี้ยหลังจากที่เรามาพิจารณาดูแล้วแล้วบอกว่าอ๋อ ต้องเป็นวัดกูดีดาวกับวัดใหญ่ชัยมงคลแน่เลยที่เราสวดให้ทุกวันทุกวันทุกวัน และเราไปเห็นวัดร้างณที่นั้นเราก็ไปเห็นดวงวิญญาณที่เขาติดอยู่ณที่นั้น แต่ไม่รู้ว่าเขาอยากไปหรือไม่อยากไปนะคะแต่ตอนที่เราไปหาเขาเนี่ยเหมือนเขาอะดีใจแล้วก็มาฟังเราเหมือนเรา ถ้าคิดอีกแบบนึงคงจะมาน้อมรับบุญเอาตลอดที่เราสวดให้อะไรเงี้ยค่ะ นี่แหละก็เลยมาเล่าให้ฟังว่าถ้าใครมีความสัมพันธ์ณสถานที่โบราณเก่าๆเก่าๆคุณไปแล้วคุณจะสัมผัสได้เลยว่า คุณเคยอยู่ที่นี่คุณเคยเป็น มันไม่ได้คิดไปเองอะค่ะมันไม่ได้อุปทานมันเป็นความรู้สึกคุ้นเคยกับสถานที่นั้นๆโดยที่เราก็ไม่เคยไปสมมติว่าบางคนไม่เคยไปเนี่ยจะเป็นความเวลาไปแล้วจะรู้สึกคุ้นเคยรู้สึกน้ำตาไหลรู้สึกเศร้าณสถานที่นั้นเพราะว่าเราณภพภูมิที่ผ่านมาในอดีตชาติที่ผ่านมาเราไม่รู้ว่าเราเคยอยู่ที่ไหนยังไงทำอะไรมาก่อนหรือเปล่าเนี่ยเมื่อเรากลับไปเจอณสถานที่ที่นั้น เราจะสัมผัสได้ถึง ความอาลัยอาวรณ์ความคุ้นเคยความ เศร้าโศกถ้าสมมติว่าชีวิตณแต่สมัยก่อนมันทุกข์ทรมานหรืออะไรอย่างเงี้ยมันจะสัมผัสได้แบบเนี้ย ดิฉันว่าถ้าใครสวดอยู่แล้วเนี่ยเวลาไปสถานที่ต่างๆแบบเนี้ยมันจะมีเซนส์บอกอะค่ะมันจะมีเซนส์บอกเหมือนมีเซนส์บอกว่าตรงนั้นอย่าไปตรงนี้อย่าไปวันนี้อย่าออกไปนอกบ้านนะวันนี้อย่าไปตรงนู้นตรงนี้นะอะไรเงี้ยมันจะมีเซนส์ประมาณนี้เนาะเวลาเรา ปฏิบัติไปนานๆเนี่ยเซนส์เราจะแม่นขึ้นแม่นขึ้นแม่นขึ้นจนบางทีเราก็รู้สึกกลัวในเซนส์ที่มันแม่นเกินไปเพราะว่าเราไม่อยาก บางทีมันไม่อยากรู้อะค่ะเพราะว่าถ้ามันเป็นความมันเป็นเซนส์ถ้ามันรู้ในเซนส์ในสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตเนี่ยแล้วมันไม่ดีเราไม่อยากรู้เพราะว่าเราบางทีเรากลัว อะไรประมาณนี้เนาะ เนี่ยแหละค่ะมาเล่าให้ฟังถ้าใครที่มีความรู้สึกผูกพันกับตรงไหนคิดเห็นหน้าใครคิดเห็นสถานที่ไหนก็แผ่ไปนะคะสวดแผ่ปฏิบัติไปนั่งสมาธิแผ่บุญแผ่กุศลไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะว่าบังเอิญมันไม่น่าจะบังเอิญนะบางอย่างเราไม่เคยคิดถึงเลยมันก็จะดีดขึ้นมาให้เราเห็นชัดเจนในสมองในความคิดเราอะไรเงี้ยค่ะมันต้องมีความเกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกัน เวลาเหมือนบางคนบอกว่าสวดไปแล้วคุณนาฏทำไมฝันเห็นญาติพี่น้องอะไรไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลยตอนแรกจะมาเป็นญาติก่อนหลังจากนั้นจะมาเป็นคน ถัดไปที่เราไม่เคยรู้จักหน้าเขาเลยแต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะเขารู้จักเราแล้วเขารู้ว่าคนนี้มาอยู่ณที่นี้มาปฏิบัติแผ่บุญแผ่กุศลเขาก็อยากมาขอเขาก็อยากมา ให้เข้ามาในความฝันของเราสื่อสารเราได้ในช่วงที่เราหลับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นั่นแหละก็ ถ้าใครปฏิบัติอยู่แล้วก็จะรู้เนาะก็จะเข้าใจแล้วก็จะ แผ่บุญแผ่กุศลไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะเป็นประโยชน์แก่ตัวเองแล้วก็คนอื่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอเค วันนี้ยาวแล้วนะคะวันหลังเดี๋ยวหาเรื่องใหม่ๆมาเล่าให้ฟังเนาะเพื่อเป็น เตือนใจสติเตือนใจให้เชื่อในเรื่องบาปบุญคุณโทษคุณ บาปบุญคุณโทษบุญกุศลทั้งหลายอะไรอย่างเงี้ย เมื่อ บางคนไม่เชื่อเนาะถ้าใครที่แบบไม่เชื่อก็จะลำบากในชีวิตนะคะก็จะมัวเมาอยู่แต่ถ้าใครที่เชื่อก็จะ เข้าใจปฏิบัติไป ทางโลกและก็ทางธรรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอเค ปฏิบัติไปแล้วฉลาดขึ้นนะคะท่านบอกปฏิบัติไปแล้วฉลาดขึ้นดิฉันรู้สึกประทับใจในคำนี้มากเลย อนุโมทนาสาธุบุญกับลูกหลานหลวงปู่ดูหลวงปู่ทวดทุกท่านที่เข้ามา ฟังเนาะก็ฟังแล้วก็อะไรที่มันดีก็เอาไป ปฏิบัติดูนะคะถ้าอะไรที่ไม่ดีก็ปล่อยมันไปเนาะ โอเคค่ะ ดิฉันแผ่เมตตาให้ทุกวันนะคะลูกหลานหลวงปู่ทวดหลวงปู่ดูทุกท่านไม่ว่าอยู่ณที่ใดก็ตามถ้ามีปัญหาอะไรมาเจอเรามาร่วมปฏิบัติเมื่อ ปัญหามันคลายไปแล้วออกไป ไม่ปฏิบัติเพิ่มหรืออะไรยังไงก็แล้วแต่นะบุญกุศลแต่ละคน ใครทำใครได้นะคะใครเหมือนคนที่หิวข้าว เรากินเราก็อิ่มอะไรอย่างเงี้ย โอเคค่ะวันนี้ลาไปแล้วค่ะอย่าลืมสวดมนต์แผ่เมตตาภาวนา ตลอดไปนะคะวันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ